ข่อยไม่ได้เหนื่อยนำไผ่เด้ทุกคน ข่อยไม่ได้เหนื่อยนำไผ่เด้ข่อยเหนื่อยนำเพื่อนข่อยเนี่ยซอยขายกับบ่ซอยขาย มาเตะขาข่อยหัวนอกพื้นนี่ไหมให้ บอกให้มาไลฟ์ช่วยกันขายกับบอลไลฟ์ บอกว่าให้มาไลฟ์ช่วยขายไม่เอาไม่เอา บัดมาเบิ้งข่อยเนี่ยมาพิมพ์บอกว่าร้อยเก้าสิบห้ารับมาร้อยเก้าสิบห้าขอข่อยขอสี่บาทเนี่ยเออโอ้ปวดหัวเครียด พี่น้องบอกไม่ให้ไม่แฟนๆทุกคนบอกว่าให้เธอฉันจะรับเธอมาร้อยเก้าสิบห้าบาทแต่ฉันจะขายเขาร้อยเก้าสิบเก้าบาทขอกำไรสี่บาททุกคนสี่บาทร้อยเก้าสิบห้าเลขขี้ไม่ดีและก็เป็นเลขห้าเลขห้าเลขหน่องไม่ดีเออร้อยเก้าสิบเก้าเลขเก้าดีเออเอาเลขเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท